สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูว่า iPhone รุ่นเก่าที่ยังได้อัปเดต iOS อยู่ตอนนี้ ถ้าอัปเดตแล้วจะเป็นยังไง ได้ลูกเล่นอะไรมาบ้าง สมควรที่จะอัปเดตเลยไหมในตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอัปเดตดีหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันที่เป็น รุ่นล่างที่สุดที่อัปเดต iOS สิบเจ็ด ได้ ก็จะมี iPhone XR iPhone XS และ iPhone XS Max ผมจะเอาแค่ สาม รุ่นนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันออกมาพร้อมกัน ใช้ชิปใช้อะไรเหมือนกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมได้นำเป็นตัว iPhone XS มาลองให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มันอยู่ตรงกลางระหว่าง XR และ XS Max นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมมันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยนะครับว่าผมได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด iOS สิบเจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง แล้วนะครับ แต่ก่อนที่ใครจะอัปเดตเนี่ยผมอยากให้ระวังเรื่องพื้นที่ว่างในเครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะอัปเดต อย่างเครื่องของผมเนี่ยอัปเดตจาก iOS สิบหก ไป iOS สิบเจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง เลย ใช้พื้นที่ไปประมาณเกือบ ห้า จิกนะครับ ก่อนจะอัปเดตก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้ได้สัก แปด กิกก่อนนะครับ เผื่อเหลือเผื่อขาด ถ้าพื้นที่เราไม่พอแล้วเผลอไปอัปเดตนะครับ เครื่องมันอาจจะค้างอยู่ที่หน้าอัปเดตได้ หรือบางเครื่องอาจจะขึ้นรูป Apple นะครับ หรือบางทีก็อาจจะเป็นรูปสายชาร์จ อันนี้ต้องระวังนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมอัปเดตจาก iOS สิบหก มาเป็น สิบเจ็ด เนี่ย ใช้เวลานานมากนะครับ บอกเลย คือผมกดอัปเดตแล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็ออกไปกินข้าวไปทำธุระจนเรียบร้อยนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ยังอัปเดตไม่เสร็จเลยนะครับ ต้องรออีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ กว่าจะอัปเดตเสร็จ แล้วก็ตอนที่เครื่องกำลังอัปเดตอยู่เนี่ย เครื่องร้อนมากๆนะครับ คือผมต้องรีบถอดเคสออกแล้วก็ เอามาจ่อหน้าพัดลมเลย ถามว่าหลังจากที่ผมอัปเดตมาแล้ว อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยก็คือจะบอกยังไงดี คือความไวมันไม่ได้เพิ่มขึ้นครับ แต่มัน smooth ขึ้นเนียนขึ้นเวลาที่เราเลื่อนหรือไถฟีดอะไรอย่างนี้ ดูได้จากที่ผมทำให้ดูอยู่ตอนนี้นะครับ การใช้งานโซเชียลมีเดียหรือการใช้งานทุกอย่างก็เช่นกันครับ ใช้งานปกติได้ไม่มีปัญหาอะไรหลังจากที่อัปเดตมา พวกบั๊กพวกอะไรก็ไม่ค่อยเจอนะครับ แทบจะแก้หมดแล้วจาก สิบเจ็ด ตัวเดิม ปกติที่เป็น iOS สิบหก ก็ใช้งานปกติอยู่แล้ว แค่เพิ่มความลื่นความ smooth เข้ามา เวลาเราไถฟีดหรือเลื่อนเปลี่ยนวิดีโอเงี้ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าดีกว่าเดิมเยอะ แต่เราก็ต้องแลกมาด้วยกับความร้อนที่เพิ่มขึ้น ยิ่งเวลาเราดูคลิปจาก TikTok หรือวิดีโอจะเห็นได้ชัดเลยว่าเครื่องร้อนขึ้นแบบเร็วมาก จากตอนแรกที่ต้องดูไปสักพักหนึ่งเครื่องถึงจะเริ่มอุ่นๆ แต่พออัปเดตมาแล้วเครื่องเริ่มอุ่นตั้งแต่เราดู สามสี่ คลิปแรกเลยนะครับ อย่างที่บอกไปครับก็ต้องแลกกัน เครื่องลื่นขึ้น smooth ขึ้นก็ต้องร้อนขึ้นตามไปด้วย ด้วยชิปที่อาจจะเก่าไปสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ประกอบกับอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ครับ จากที่ผมลองใช้งานมาหลังจากอัปเดตแล้ว ผมรู้สึกว่ามันมันเหมือนเดิม ไม่ได้อึดขึ้น แล้วก็ไม่ได้หมดเร็วไปกว่าเดิม แบตเตอรี่อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรออัปเดตใหม่อีกที อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ ในส่วนของฟีเจอร์และลูกเล่นต่างๆ ที่มาพร้อมกับ iOS สิบเจ็ด ก็ได้มาเยอะพอสมควร จากที่ลองใช้งานมานะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละอย่างละกันนะครับ เท่าที่ผมเจอมา อย่างแรกที่มีเพิ่มเข้ามาก็คือในส่วนของ AirDrop AirDrop จะสามารถส่งข้อมูลโดยใช้ Cellular หรือ Net SIM ได้แล้ว ปกติ AirDrop เราจะต้องอยู่ในบริเวณที่มี Wi-Fi อย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้สามารถเดินออกไปจาก Wi-Fi ตอนที่เราส่งข้อมูลได้เลยนะครับ แม้ว่าเราจะยังส่งไม่เสร็จก็ตาม แต่เครื่องของเรานะครับก็จะต้องมีเน็ตเปิด cellular ไว้ด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ Name Drop ก็คือการที่เราเอาโทรศัพท์สองเครื่องนะครับ เอาด้านบนของเครื่องมาชนกันนะครับ แล้วก็จะแลกเบอร์แลกรูปภาพกันง่ายๆ ซึ่ง iPhone XR XS XSMax ก็ยังได้ฟังก์ชันนี้เหมือนรุ่นพี่มาด้วยนะครับ อย่างต่อไปครับเรียกว่าเพิ่มเติมจากของเดิมดีกว่านะครับ ก็คืออรูปแบบนาฬิกาตอนที่หน้าจอล็อกเนี่ยครับ สามารถเพิ่มขนาดได้ ก็เข้าไปที่ตั้งค่าเลือกที่ภาพพื้นหลัง แล้วก็กดไปที่รูป wallpaper ของเราครับ กดไปที่ตัวนาฬิกา ตรงรูปแบบอักษรเนี่ยตอน iOS สิบหก มีอยู่แล้วนะครับแต่จะมีแบบให้เลือกเยอะกว่านี้ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คืออันนี้ครับ สามารถปรับขนาดได้เห็นไหมครับ ก็เลื่อนเอาตามใจชอบนะครับ ส่วนสีก็เลือกได้ ปรับความเข้มได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไปยังอยู่ในวิดเจ็ตต่อครับ ก็คือตัวนาฬิกานี้ ก็มีรูปแบบใหม่เพิ่มเข้ามาอีก สามสี่ แบบได้นะครับ วิดเจ็ตอื่นก็พอมีเพิ่มเติมบ้างเป็นบางอันก็ลองเลือกเล่นกันดูได้นะครับ มีโหมด standby เพิ่มเข้ามาด้วย กดเข้าตั้งค่า แล้วเลื่อนลงมาก็จะเจอนะครับ ถ้าของใครที่เป็นสีเทาอยู่ให้กดเปิดเป็นสีเขียวก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้ ส่วนวิธีใช้โหมด standby จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเสียบสายชาร์จเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่เสียบสายชาร์จก็ใช้โหมดนี้ไม่ได้ แล้วเราก็เอาเครื่องวางลงแบบนี้ แต่ว่ามันยังจะไม่ทำงานนะครับ เราจะต้องทำให้เครื่องมันหน้าจอดับไปก่อน แล้วก็แตะไปที่หน้าจอหนึ่งที โหมด standby ถึงจะทำงานนะครับ สักแป๊บหนึ่งมันก็จะดับไป เดี๋ยวรอให้มันดับนะครับ เนี่ยครับ ดับไปแล้ว ส่วนลูกเล่นหรือรูปแบบอะไรต่างๆนะครับ ก็ลองไปเปลี่ยนกันดูเอามันมีเยอะมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่มีเพิ่มเข้ามาก็คือภาพ wallpaper มี wallpaper ของ iOS สิบเจ็ด ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ ที่เด่นๆเลยก็จะเป็น wallpaper แบบ Kaleidoscope นะครับ นี่แหละครับที่เพิ่มเข้ามา ก็มีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นการจัดวางพวกไอคอนรูปแบบใหม่ในภาพพื้นหลังนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Safari ในการท่องเว็บแบบส่วนตัวก็จะเพิ่มความปลอดภัยเข้ามา โดยก่อนที่เราจะเข้าหน้าเว็บเนี่ยจะต้องใส่รหัสหรือสแกนหน้าก่อนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันก่อน เข้าไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Safari แล้วก็เลื่อนลงมาเกือบด้านล่างสุดเลยนะครับ ให้สังเกตดูตรงนี้ครับ ต้องใช้ Face ไอ ดี เพื่อปลดล็อก ปกติมันจะปิดให้เราอยู่ ถ้าเกิดใครจะใช้ก็กดเปิดให้เป็นสีเขียวๆแบบนี้ ก็ตั้งค่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ใบหน้าเราเนี่ย มันจะเข้าไปสู่หน้าเว็บไม่ได้ มันจะล็อกไว้ เดี๋ยวผมจะลองยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ พอปลดล็อกแล้วถึงจะใช้งานได้นะครับ มันใช้ได้แต่แบบส่วนตัว ถ้าเป็นหน้าเริ่มต้นของ Safari ใช้ได้ปกติไม่ต้องสแกนหน้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวกล้องครับ ก่อนอื่นต้องไปที่ตั้งค่าก่อนครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่ากล้อง แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึง จะเจอคำว่าระนาบ ถ้าของใครปิดอยู่ก็ให้กดเปิดนะครับ ปกติของเดิมจะมีแค่เส้นตารางกับกลับข้างกล้องด้านหน้า ส่วนระนาบก็คือเวลาที่เราถ่ายรูปก็จะมีเส้นเล็กๆเป็นแนวให้เรา เรียกง่ายๆว่าเหมือนเป็นระดับน้ำช่วยให้เราถ่ายรูปได้ไม่เอียงนะครับ ตั้งโทรศัพท์ให้ตรงอะไรประมาณนี้ ใช้ได้ทั้งที่เป็นรูปภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอเลย แล้วก็ยังใช้ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง แนวนอนแนวตั้งก็ใช้ได้หมดนะครับ อันนี้ผมว่ามันมีประโยชน์เยอะเลย ได้ใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ แล้วก็การลบภาพพื้นหลังทำได้ง่ายขึ้นใน iOS สิบเจ็ด ก็เข้ามาในรูปภาพเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะลบพื้นหลังเป็นรูปคนรูปสัตว์อะไรก็ได้นะครับ พอได้รูปแล้วก็ให้กดให้เป็นแบบนี้ก่อน แล้วก็กดค้างไปที่ตัวรูปภาพ สังเกตจะมีสีขาวๆวิ่งรอบแบบนี้ อันนี้คือตัดพื้นหลังออกให้เราเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจะเอาไปใช้งานก็เพียงแค่กดไปที่แชร์ แล้วก็กดบันทึกภาพครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะได้ภาพที่ลบพื้นหลังไปใช้งานแล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้นครับยังทำเป็นสติกเกอร์ได้อีก ผมจะใช้รูปเดิมแล้วกันนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดค้างไปที่รูปภาพ ทีนี้เลือกเป็นเพิ่มสติกเกอร์ ก็จะได้เป็นภาพสติกเกอร์มาแล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังเพิ่มเอฟเฟกต์ให้สติกเกอร์ได้อีก ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมันอาจจะมีไม่เยอะมีแค่ ห้า แบบเองนะครับ แต่ที่น่าเสียดายนะครับที่ตัวสติกเกอร์จะใช้ได้แค่ใน iMessage เท่านั้นในตอนนี้ ก็ไม่แน่ครับ การอัปเดตครั้งต่อไปตัวสติกเกอร์อาจจะไปใช้ที่อื่นได้ด้วยนะครับ ก็ต้องรอดู แล้วก็ยัง crop ภาพได้อย่างง่ายๆ ก็เข้าไปที่รูปภาพเหมือนเดิมครับ แล้วใช้ สอง นิ้วครับ ขยายรูปออกมา ข้างบนมุมขวาก็จะมีคำว่าครอบตัดอยู่ มันก็จะตัดรูปเท่าที่เราขยายให้เลยนะครับ ถ้าเกิดรูปที่เรา crop มาเนี่ยมันเอียงมันไม่ตรงมันเบี้ยวก็มาปรับได้อีกนะครับ ส่วนอันนี้ผมแค่สงสัยเฉยๆนะครับ YouTube เวลาเราดูในแนวนอนเนี่ย ไอ้ตรงที่ขอบข้างๆเนี่ยครับ มันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเทา ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ที่ผมสงสัยก็คือที่ขอบข้างๆมันเป็นสีเทา ซึ่งมันดูขัดตามากนะครับ เวลาเราดูแนวนอน ผมอยากรู้ว่าเป็นที่แอป YouTube เองหรือว่าเป็นที่เราอัปเดต iOS สิบเจ็ด ถ้าใครรู้นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ใต้คลิปนี้ ผมหาข้อมูลแล้วมันไม่มีเลย เสียงแจ้งเตือนแบบที่เราคุ้นเคยก็กลับมาแล้ว เป็นเสียงแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าควรอัปเดตเลยไหมสำหรับ iPhone XR XS และ XSmax สำหรับใครไม่ได้ใช้ลูกเล่นหรือฟีเจอร์ที่ผมได้นำเสนอไปคร่าวๆก่อนหน้านี้ ผมก็จะยังไม่แนะนำให้อัปเดต ถ้าจะใช้ก็อัปเดตได้ แต่ว่าต้องยอมรับเรื่องเครื่องที่มันร้อนขึ้นมาด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ